มาค่ะมื้อนี้สิพาเฮ็ดก้อยค่ะก้อยขมๆกินกับคุณสามีว่าซั่นเด้ตามมาคืดอยากดอก เก็บผักมาบอกหลายได้ผักมาแกมหลายหลายเนี่ยก้อยขมๆใส่เพียน้ำเพียต้มสุกเรียบร้อยนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ อันนี้คือผงนัวนะคะผงผงหัศจรรย์ ขัวไม่ไหมหอมๆขาดบ่ได้อีดีค่ะปลาร้าตามีใส่อิหยังกะแซ่บค่ะ ใส่ลงไปนิดนึง อันนี้สูตรพ่อใหญ่ค่ำพ่อใหญ่ค่ำบอกว่าใส่ปลาแดกลงไปน้ำมันจังหอม นิดเดียวเด้อ ปลาร้าตามีใส่ได้หมดทุกอย่าง จบ แค่นี้กะโคเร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 ไหมคะ จุ๊บแปลปลา อืม ปลาดผมถือใจบิ๊กแฮง บิ๊กมากแบบขมๆแบบนี้ขมอำลำ ขอครัว ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้ว
อืม
ก้อยงานดองเนาะแบบนี้ใส่ผักได้หลาย แล้วเด้หวานใส่ได้มัน โอ้ยสุดยอดมากหอมคุกป่ะนี่คุก ว้าย ไผบ่มักกะเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้ตำกะกินมันเป็นวัฒนธรรมของคนอีสานเนาะบางคนคนอีสานมันก็บ่กินนะคะอย่าสิว่าเหมารวมได้ว่าคนอีสานเป็นคนกินดิบจังซั่นจั่งซี้นะคะ บ่เป็นคนอีสานเพิ่นก็กินคือกันนั่นล่ะของแซ่บเนาะค่ะเนาะ มามา